สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูใหม่นะคะ
ครูโบค่ะ
วันนี้ครูใหม่และก็ครูโบมีกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับอะไรคะครูโบ
กิจกรรมอะไรนะคะเด็กๆ น่าตื่นเต้นใช่ละกิจกรรมหลอดหมุนได้ค่ะเด็กๆ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม วิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูใหม่จะให้คุณครูโบแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ แต่เด็กๆสัญญานะคะ ว่าห้ามเอานิ้วของเด็กๆนะคะ ไปโดนหลอดนะคะ โอเคไหมคะ
เด็กๆ เรามารู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์หลอดหมุนได้กันนะคะ 1. ขวดน้ำค่ะ 2. หลอดนะคะ 3. กระดาษค่ะ แล้วก็ 4. กระดาษทิชชู่ค่ะ เดี๋ยวครูโบจะลองทำด้วยกระดาษให้เด็กๆดูนะคะ ว่าสามารถทำได้หรือเปล่า ขวดน้ำมาวางใกล้ๆนะคะ หยิบหลอดขึ้นมา1หลอด แล้วก็ จับอย่างนี้นะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็ถู หลอดกับกระดาษ จากนั้น ก็ลองเอามาวาง บนขวดแล้วลองใช้มือ ระวังอย่าให้นิ้วมือโดนหลอดนะคะ เห็นไหมคะ หลอดจะหมุนตามมือของครูโบ เห็นไหมคะเด็กๆ หลอดก็ไม่หล่นด้วย สนุกไหมคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าคุณครูใหม่เนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่นก็คือทิชชู่เนี่ยทำได้เหมือนกันหรือเปล่า ลองดูกันนะคะ
เมื่อกี้ครูโบลองกับกระดาษแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูใหม่จะมาลองกับทิชชู่ดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆหยิบทิชชู่มา1แผ่นนะคะ จะเป็นทิชชู่แบบแผ่นก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแบบม้วนก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถทำได้เลย แล้วก็หลอดค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมานับตามคุณครูนะคะ 1 2 3 4 5รู้สึกว่าหลอดมันจะร้อนๆแล้วใช่ไหมคะเด็กๆวางลงที่ขวดน้ำนะคะ เด็กๆระวังอย่าให้นิ้วมือของเด็กๆไปโดนหลอดนะคะ หมุนหรือยังเอ่ย แสดงว่าหลอดนี้ยังไม่ร้อน เด็กๆต้องถูให้หลอดนี้นะคะ เกิดความร้อน เดี๋ยวหลอดมันจะหมุนได้นะคะ ถูแรงๆเลย คุณครูรู้สึกว่ามันร้อนแล้วนะคะ ลองตั้งใหม่นะคะ ว้าว เห็นไหมเห็นไหมหลอดหมุนได้แล้ว เด็กๆรู้ไหมหลอดหมุนได้นี่เกิดจากอะไร บางคนยังไม่รู้ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ หลอดหมุนได้นี่เกิดจากไฟฟ้าสถิต และคำว่าไฟฟ้าสถิตเด็กๆรู้ไหมคืออะไร ไฟฟ้าสถิตก็คือการสะสมไฟฟ้าของวัตถุนั้นที่อยู่ในหลอดเนี้ยนะคะ ไฟฟ้าสถิตจะเกิดต่อเมื่ออากาศที่มีอากาศแห้ง เมื่อเราถูและมาวางแบบนี้นะคะ ก็จะเกิด ไฟฟ้าสถิตจากวัตถุนั้นนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันหรือเปล่า แล้วเด็กๆลองไปทำดูนะคะ ว่าเด็กๆสามารถหมุนหลอดได้เหมือนคุณครูทำหรือเปล่าค่ะ
กิจกรรมวิทยาศาสตร์การหมุนหลอดหมุนได้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆสามารถทำกันในครอบครัวทำกับเพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ได้ที่บ้านนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ คุณครูใหม่และก็คุณครูโบมีเรื่องจะฝากเด็กๆ คือ สวมใส่แมสตลอดเวลาก่อนออกจากบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับกิจกรรมดีๆ ครั้งต่อไปนะคะวันนี้ครูโบและก็ครูใหม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย